สวัสดีครับ พีเพนะครับผมวันนี้ PrePlay จะมารีวิวหลังจากที่พี่ทำการใช้งานกับสมาร์ทโฟนราคาสุดคุ้มที่มีความอึดความทน แล้วก็ดีไซน์มีความสวยงามจริงกับเจ้าตัว Honor X9c 5G ซึ่งพี่ทำการสั่งซื้อมากับราคา 8,900 บาท ซึ่งพี่จะขอแนบลิงก์ผมในการสั่งซื้อที่พี่สั่งซื้อมาเป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai ตามลิงก์พี่แนบให้ใต้คลิปนี้ผมบางครั้งเนาะราคามันอาจจะขึ้นนะครับ หรือว่าบางครั้งราคาอาจจะลงผมแนะนำว่าให้กดเช็คราคาและโปรโมชั่นล่าสุดตามลิงก์พี่แนบให้ใต้คลิปนี้หรือว่าใต้คอมเมนต์นี้ผมวันนี้พี่จะมารีวิวกับเจ้าตัว Honor X9c 5G เป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งพี่รู้สึกว่าตัวนี้มีความถึกทนคุ้มที่สุดแห่งความแข็งแกร่ง ยกให้ผมตัวนี้คือสมาร์ทโฟนในราคา 8,000 9,000 ที่ให้มาจัดเต็มจริงกับดีไซน์ที่มีความสวยงามมากครับผมตัวนี้ ซึ่งพีชอบดีไซน์ในการออกแบบของเจ้าตัว Honor X9c 5G มากครับ นี่ คือฝาหลังน่ะเก็บ detail ในการออกแบบได้อย่างลงตัวมาก สามารถกันฝุ่นกันน้ำได้ที่ IP65M แล้วก็มีการปกป้องการตกกระแทกถึง 360 องศาผม ซึ่งให้เรามาถือว่าเยอะเกินครับผมตัวนี้ ซึ่งสเปคจัดเต็มมากครับ มีความแข็งแรงพร้อมกับแบตให้มาใหญ่จริง แบต 6,650 มิลลิแอมป์กับ fast charge ให้มาคือ 66 วัตต์ อุปกรณ์ในกล่องแถมมาหัวชาร์จ สายชาร์จ แถมเคสมาด้วย ซึ่งให้เรามาจัดเต็มมากกับตัวนี้ พร้อมด้วยกล้องหลังเป็นตัว AI Camera 108 ล้าน มีพร้อมด้วย OIS หรือว่าการใช้การสั่นโดยการใช้ฮาร์ดแวร์ ซึ่งให้เรามาจัดเต็มมากตัวนี้ครับ การ detail ผมในการเก็บตัวเครื่องนะคือดีมาก อันนี้พี่ขอชื่นชมว่าตัวเครื่องในการดีไซน์โคตรสวยครับ แล้วก็มีการปกป้องโดยการใช้เทคโนโลยีของ Honor คือ Ultra Bounce 2.0 สามารถต้านทานในการตกถึง 2 เมตรครับ ซึ่งบอกเลยว่าตัวนี้มีความแข็งแรงจริง ซึ่งพี่สัมผัสมาแล้วมันทนจริงครับผมตัวนี้สำหรับแบตให้มาคือมีความแข็งแรงและมีความอึดความทน สามารถใช้งานทั้งวันบอกเลยว่าเพียงพอผมกับแบตตัวนี้เป็นแบบตัวซิลิคอนคาร์บอนครับ ให้เรามาจัดเต็มจริงตัวนี้นะครับผม ซึ่งพี่ทำการใช้งานมารู้สึกว่าแบตกับดีไซน์ที่มีความสวยงามแบบตัวไทเทเนียมบางเฉียบผมตัวนี้รู้สึกว่ามันมีความแข็งแรงจริงครับผม พร้อมกับหน้าจอที่มีความสวยงามมากหน้าจอ 6.78 นิ้วครับ เป็นหน้าจอแบบ AMOLED ผมความคมชัด 1.5K ให้เรามาถือว่าเต็มตาดีมากครับ หน้าจอโคตรสวย ซึ่งเปรียบเสมือนมือถือรุ่นท็อปของ Honor เลยหน้าจอให้มาคือจัดเต็มมากครับ ซึ่งพีใช้ตัว Honor Magic 7 Pro มารู้สึกว่าเกรดหน้าจอมีความใกล้เคียงกันมาก หน้าจออย่างสวยผมตัวนี้นะครับ ถ้าเปรียบเทียบหน้าจอของกับรุ่นพี่นะครับผมดูอันนี้คือตัว Honor Magic 7 Pro ครับ คือหน้าจอมีการดีไซน์ที่มีความใกล้เคียงกันมาก บอกเลยว่าตัวนี้มีความสวยงามจริง ถ้าใครชอบหน้าจอบอกเลยว่าตัวนี้กินขาดมากกับหน้าจอของเจ้าตัว Honor X9C หลังจากพีใช้คือ work จริงครับ โคตรสุดนะผมและพี่ก็ผมชอบ body ด้วย คือผ่านการรับจากตัว SGS ระดับ 5 ดาวผมตัวนี้ บอกเลยว่ามันมีการทนทานในการตกถึง 3,000 เท่าผมตัวนี้ ซึ่งบอกเลยว่าให้มาจัดเต็มจริงแล้วก็สามารถกันน้ำถึง 360 องศา เมื่อเราใช้งานทั่วไปตัวนี้คือจบครบครับ ซึ่งพีชอบมาก คือหน้าจอตัวนี้สามารถสู้แสงบอกเลยว่าเยอะจริงครับ 4,000 นินครับ คือขนาดพีเปิดไฟหลายดวงนะ หน้าจอตัวนี้ก็ยังสู้แสงออกมาได้อย่าง perfect จริงครับ แล้วก็ touch ให้มาคือเป็น 120 เฮิร์ตซ์ผมไม่รู้ว่าในการปรับตัว touch ปรับได้อย่างไรบ้างนะครับผมตัวนี้นะ นี่ครับ ตั้งค่าครับ ปรับตัวอัตรา refresh ในการปรับเป็นสูงครับผมตัวนี้ มาตรฐานครับ แล้วก็ปรับเป็น auto หรือว่าคำว่า dynamic ครับผมตัวนี้ ซึ่ง P ปรับเป็นคำว่าสูงแบตครับ ไม่ได้กินพลังงานมากจนเกินไป ถือว่าตัว Honor เป็น ROM ที่มีคุณภาพ แล้วจัดสรรสเปคของเครื่องออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบจริงตัวนี้ confirm เลยว่าให้มาถือว่าดีมากสำหรับตัวนี้ผมแอปผมตัวนี้สามารถโคลนแอปพลิเคชันผมไปด้วยนะครับผมมีแอปคู่แฝดสามารถโคลนได้นะครับ ซึ่งพีผมใช้งานมาตัวนี้ถือว่าเพียงพอ สามารถสแกนใบหน้าหรือว่าสามารถสแกนลายนิ้วมือบริเวณหน้าจอ ซึ่งบอกเลยว่าตัวนี้สแกนลายนิ้วมือถือว่ามีความรวดเร็วทันใจ แล้วก็สแกนได้ดีจริงๆครับผมตัวนี้มาดูว่าความจำของตัวเครื่องครับผมตัวนี้แรม 12 กิกบวกเพิ่ม 2 กิกกับความจุ 256 กิกส่วนตัวถือว่าเพียงพอมากกับ CPU ผมตัวนี้ให้มาเป็น Snapdragon 6 Gen 1ครับผม support เป็นคลื่น 5G อนาคตสามารถอัปเดตเป็นตัว Android 15 ณ ปัจจุบันตัวนี้เป็น Android 14 อยู่ผมเป็นตัว Magic OS เวอร์ชัน8 อนาคตเป็น Magic OS เวอร์ชัน9 ซึ่ง Honor อัปเดตตัวซอฟต์แวร์ง่ายด้วยผมตัวนี้นะครับ ซึ่งพีทำการใช้งานมาบอกเลยว่าเพียงพอมากครับผมตัวนี้นะ อันนี้คือความลื่นไหลของหน้าจอครับ ถือว่ามันมีความลื่นไหลจริงครับผมตัวนี้นะครับนี่ ให้ดูในความ smooth ครับ ถือว่าเป็นมือถือที่ perfect จริงนะ มุมมองพีนะผมตัวนี้ถือว่าเป็นมือถือที่คุ้มครับ คือแบบแค่ body มีความอึดความทน กับลำโพงให้มันเป็นลำโพงคู่ผมตัวนี้ CEO นะ ถือว่าลำโพงเสียงดังฟังชัด ระดับหนึ่งที่พีแบบใช้งานมาเสียงเบสเสียงกลางให้มาถือว่าจัดเต็มมากผมตัวนี้มีการปรับคุณภาพของตัวเอฟเฟกต์เสียงเมื่อเราสวมหูฟังด้วยผมถือว่าให้เราจัดเต็มมากกับคุณภาพตัวนี้นะครับ มาดูว่าเรื่องกล้องเป็นไงบ้างสำหรับตัวกล้องหลังที่เป็น 108 ล้านมี OIS ผมตัวนี้ ซึ่งบอกเลยว่ากล้องหลักผมให้มาถึงตัวนี้108ล้านมุมมองพีนะ skin tone ในการถ่ายโคตรดี กล้อง ultra wide ให้มา 5 ล้าน แต่ก็ถือว่าเพียงพอ กล้องหลังสามารถถ่าย 4K ได้ผมตัวนี้แล้วก็ผมกล้องหน้าให้มาที่ 16 ล้านนะครับ ส่วนตัวก็ถือว่าเพียงพอ มาดูว่าตัวกล้องเป็นอย่างไร ถ้าพีจะขอทำการถ่ายผมเห็นไหมว่าเซ็นเซอร์ของเจ้าตัวนี้มีคุณภาพจริงครับ ในการกดในการ touch ถือว่าเป็นกล้องที่ดีพอสมควรตัวหนึ่ง แล้วก็ AI ในการจับวัตถุตัวนี้สพีถือว่าเพียงพอมากๆ ถ่าย 4K แล้วก็ปรับได้ 30 เฟรม ถ้าเราเปิด 60 เฟรมผมตัวนี้เราเปิดได้ที่ 1080p นะครับสพีก็ถือว่าเพียงพอมากครับผมตัวนี้หลังจากพีทำการใช้งานมาบอกเลยว่ากล้องให้มาถือว่าจัดเต็มจริงครับ นี่ อันนี้คือการบันทึกวิดีโอผม 1080p 60 เฟรมนะ ก็ถือว่าเพียงพอมาดูว่าในการถ่ายรูปที่พีไปสัมผัสมาจะเป็นยังไงบ้างผมนี้มีการถ่ายเนี่ยผมอันนี้คือครับผม UI ของตัวกล้องนะรูรับแสงกลางคืน ภาพบุคคล รูปภาพวิดีโอ แล้วก็หลายวิดีโอผมกล้องหน้ากล้องหลังแล้วก็เพิ่มเติมผมตัวนี้มีการถ่ายให้เราเยอะแยะมากมาย ผมมี slow motion มีเหมือนมือโปรมีภาพ HDR มีลายน้ำมีความละเอียดสูง ซึ่งให้เรามาในการถ่ายก็ถือว่าเยอะแยะมากมายผมตัวนี้นะครับนี่กดง่ายผมเพราะว่า ROM Honor เป็น ROM ที่มีคุณภาพจริงกับผมในการใช้งานตัวนี้นะครับ มาดูว่ากล้องเป็นไงบ้างเห็นไหมว่ากล้องพีถ่ายมาความคมชัดครับ คือมีความคมกริบแล้วหน้าจอแสดงผลออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบครับ คือสุดจริงตัวนี้นะผมครับ ซึ่งเป็นกล้องที่มุมมองพีนะ ใช้งานทั่วไปถือว่าเพียงพอสีสันถือว่าดีมากแล้วก็ perfect กล้องหน้ากล้องหลังพีชอบ skin tone ของกล้องหน้ามาก คือพี่อะสัมผัสของกล้องหน้า Honor อะมันจะเน้นในความเป็นสมจริงของกล้องผม ซึ่งบอกเลยว่ากล้องตัวนี้ให้มาดีมาก นี่ครับ UI ของตัวกล้องถือว่าเพียงพอแล้วก็สีสันถือว่ารับได้ ใครหามือถือสเปคกล้องดี แล้วก็มีความอึดความทน ตรงนี้บอกเลยว่าจัดเต็มจริงผมรู้ว่าลำโพงเสียงเป็นไงบ้างนะพี่จะผมขอเปิดเพลงให้ดูเลยว่าเฮ้ยลำโพง2ตัวเนี่ยมันจะขับเสียงออกมาได้อย่างไรนะครับ
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle.
บอกเลยว่าลำโพงเสียงดังฟังชัดครับ แล้วก็มีคุณภาพเสียงเบสเสียงกลางให้มาถือว่าดีพอสมควรครับผม ซึ่งพีทำการใช้งานมาจริง confirm เลยว่าเสียงตัวนี้ให้มาถือว่าดีมากครับ มาดูว่าหน้าจอแสดงผลออกมาเป็นอย่างไรบ้างผมในการ support ซึ่งผมตัวนี้สามารถ support สูงสุดในการรับชมตัววิดีโอคือ 4K 60 เฟรมใน YouTube นะครับ ซึ่งอันนี้ถือว่าให้มาดีมากครับ แล้วสีสันถือว่าดีพอสมควรครับ โคตรสวยอ่ะ เป็นหน้าจอ AMOLED ที่พี่รู้สึกว่าตัวนี้ให้มาถือว่าใช้งานเพียงพอดีจริงครับ นี่ครับผม สีสันดีมากกับหน้าจอความคมชัดตัวนี้ 1.5K ซึ่งมันจะมีความคมชัดมากกว่าจอที่เป็น Full HD Plus ผมตัวนี้นะครับ นี่ครับผม 6.8 นิ้วผมตัวนี้นะครับ ถือว่าโอเคมากกับเรื่องหน้าจอครับ ถ้าพีผมเล่นเกมนะพีผมสัมผัสถึงการเล่นเกมต่อ ROV ที่พีปรับเป็นสูงสุด แล้วเปิด 60 เฟรมบอกเลยว่า ROV คือนิ่งจริงครับ เกม Genshin Impact ครับ พีปรับเป็นคำว่าสูงสุดเล่นได้แต่ไม่ได้ว่าให้ปรับแค่กลางๆต่ำๆก็เพียงพอ เกม Free Fire ทุกอย่างปรับสูงสุด PUBG ปรับสูงสุดสบายผมตัวนี้ ซึ่งพีสัมผัสเล่นเกมมาบอกเลยว่าเพียงพอจริงครับ แล้วก็สามารถ support กับแอปธนาคารต่างๆ ได้อย่างเพียงพอ ซึ่งพีใช้งานมาตัวนี้ confirm เลยว่าใช้งานโคตรดี แล้วก็มีฟังก์ชันของการใช้งาน Multi Window ผมตัวนี้มีให้เราครบนะครับ ซึ่งเอาตรงนะเป็นมือถือที่น่าใช้งานมากในปี 2025สำหรับเจ้าตัว Honor X9c 5G หลังจากพีใช้งานมาพีรีวิวจากใจจริงว่าเป็นข้อดีที่พีเจอคือ body ครับ body มีการสัมผัสและ feeling ที่มีความอึดความทนจริงครับ กับหน้าจอที่พีชอบมากคือหน้าจอ 1.5K กับสีสันของ AMOLED ครับผมตัวนี้ความคมชัดของหน้าจอคือ the best มาก สามารถเปรียบเทียบกับรุ่นพี่ได้อย่างสบายหายห่วง แล้วก็หน้าจอให้มา 120 Hz แล้วก็ feeling โคตรดีในการ touch ครับ ROM Honor เป็น ROM ที่มีคุณภาพสามารถ support กับแอปธนาคารเวอร์ชันศูนย์ไทยได้ทุกแอปนะครับผมตัวนี้เล่นเกมและก็จัดการความร้อนถือว่าดีมากกับ CPU Snapdragon 6 Gen 1 ตัวนี้บอกเลยว่าใช้งานมาคือ perfect จริงครับ กล้องหน้ากล้องหลังให้มาถือว่าดีมาก ซึ่งตัว UI ของกล้องให้เรามาในการใช้งานถือว่าเพียงพอผม พีจะขอแนบลิงก์ในการซื้อที่พีซื้อมากับงบ rate 8,000 9,000 ตามลิงก์พีแนบให้ใต้คลิปผมสำหรับนี้ขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจผมให้สัพพีนะสำหรับนี้ขอบคุณครับ